สอนสิ่งวิ่งเมื่อเจอ สวยจริง มา สาว เป็นนางพญา มา ขาว เป็นมาสาว สวยสิ้น ดูเป็นมา นาคี ขาวไม่มี ราคิน
ไปยุ่งอะไรกับม้า
ม้าเหมือนเขินกูอะ
ระวังตัวนะเพคะฝ่าบาท
อะไรนะ
อรัญเอ่ยอรัญญา
ไม่น่าเชื่อในป่าจะมีม้าขาวสวยขนาดนี้
เธอช่างบาปหนา เสียนัก พยักหน้า แบบมาทัก
ไม่เอาจ้ะฉันมีฮีรออยู่บ้านแล้ว
เฮ้ย อะไร
กูเลี้ยงหมาไว้ที่บ้านไง ไม่เอาไม่เอาอย่ามายุ่ง
เดี๋ยวมันขบมันเตะเอา
อยากขอ ไปพักในถิ่นพี่อยากจะบอก กับสอนเสียง ว่าพี่ หญิง เป็นมา อยากบอกว่าชื่อ แล้วพูดแบบมา ให้ได้ยินพี่
ม้าเสียงแห้งด้วย
อันนั้นตุ๊กแก
เห็นหรือเปล่าไม่แฉะ
มาทำอะไรอ่ะ
ไอ้เปียก ดูนั่นสิ
ใช้ม้า ไอ้ใช้เท้า
เห็นเท้า มา สัมผัส ลงบนปัด ทพี เฝ้ายืนดู ให้รู้ดี อักษร ที่มี บนดิน เขียน ว่าอรยอ อักษรย่อ ยืนยัน นึกไม่ได้ ไหว ไม่ทัน ดูไม่เป็นอัน เป็นชิ้นอรย นึกออกไหมคุณศรราม
อรยอ
อรยอแปลว่าอะไรมันเป็นอักษรย่อ
เฮ้ยอรยอ
อะไร
อะไรยนต์
เกี่ยวที่ไหนล่ะ
ไม่ใช่ม้าเซียงกงเหรอ
อรยอ
คืออะไร
อรยออะไรวะ
เขาก็เขียนตรงตัวอยู่แล้วฝ่าบาท อ่านไม่ได้ยากเลย
แล้วมันแปลว่าอะไรอ่ะ
อะไรหยอ
อะไรหยอยังไม่แอปเปิลอีกไม่ใช่
อรยอ
คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้
เธอเป็นหญิง มี บาปเธอนั้นถูกสาปเป็นหมา ที่
เขียนอรยอ อรัญญา
เฮ้ย อรัญญา
ใช่เหรอจ๊ะ
โอ้ย
มันเขินกูอะ
เขียนอรยอ อรัญญา ก็แปลภาษา รู้สิ้น
จริงแล้วฉันชื่อ อรัญญา มายืนน้ำตา ไหล
พระพิดารัญญา
จริงเหรอเนี่ย
มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมพระพิดารัญญาจึงกลายร่างเป็นม้าขาวแบบนี้
อะไรอะไร
ดูสิมึงดู
ทำไมเล่า
เนี่ยมันม้านั่ง
ม้ามันก็นั่งได้เป็นเรื่องธรรมดา
เพราะเหตุนี้ใช่ไหมพี่ค่ะ
ไม่ยิ้มแล้ว
ที่พระพิดารัญญากลัวว่าเสด็จพี่สุภสิทธิ์ จะไปมีรักใหม่ กลัวว่าจะทำให้พระพิดารัญญาต้องคำสาป กลับกลายร่างเป็นม้าขาวแบบนี้ ถ้าหากว่า เสด็จพี่สุภสิทธิ์ได้รู้ความจริง เสด็จพี่สุภสิทธิ์ต้องเสียใจไปไม่น้อยกว่ากระหม่อมฉันอย่างแน่นอน เราจะทำยังไงดี เราจะช่วยพระพิดารัญญายังไงดี
เหลือจะเชื่อเราจะช่วยยังไงดี
ไงดี
เพิ่งจะเคยเห็นม้าใช้เงินเป็นเหรอ
เก็บไว้
เออเก็บไว้ใช้
พระพิดารัญญา มันพอจะมีวิธี วิธีที่ลบล้างคำสาปนี้หรือเปล่าพะยะค่ะ
อ้ำม้าหมุน
หมาหมุน เออท่านั้นหมาหมุนนี่ก็บ้านลมมาสิ
เฮ้ย ไปยุ่งอะไรเขา
แหมยางแฟบฮอตเลยนะ
มันรั่วนะ
ใครไปเจาะมันหรอ
กระหม่อมฉันจะขอเป็นคนช่วยเหลือพระพิดารัญญาเองพะยะค่ะ
เออรู้แล้ว
โอ้นี่เรื่องอรัญญา คือมา เขา ฟังเรื่องราวเป็นอย่างไร ไม่รู้ สิ้น
ต้องลากลับถ้ำพ่อปู่ คอยอยู่กิน ต้องกลับถิ่นจากศรสิงห์ วิ่งเข้า
ลูกคอดีมาก
ไม่ดับ เอ้ยเรานั่งมองพิสดูก็รู้ดี น่าให้เรา นั้นไปที่ เขาสัพยา
น่ะตี
มึงจะไปทำไมฮะฮะ
ตีสมัยดับเลย
หูเขาก็ดับด้วยเนี่ย
ขอไปเขาสามร้อยยอด
ไปไหนนะ
เออ
เขาสามร้อยยอด
อ้าวรู้แล้วถามหาพ่อเหรอ ก็รู้นี่
เออ
อ่านดีๆ
บาดอ่าน
อ่ะ ลบหมดเลยเนี่ย นี่นี่ไปคำนี้ที่มัน เขียนให้มันชัดๆสิแล้วจะได้อ่านถูก
เดี๋ยวเขียนเอง
เขียน รู้เหรอรู้เหรอว่าเขียนว่าอะไร
รู้ รู้สิ
ทำไมถึงรู้อ่ะ
ก็เล่นมาสามคืนติดแล้วเนี่ย
ให้ไปหาพานทอง ที่เขาสามร้อยยอด แล้วให้นำมาพานทองมารองเลือด จากทรวงอก
อ่านเลยฝ่าบาทก็มันท่านเขียนก็ตามนั้นแหละจะได้รู้ว่าเราต้องไปทำไงกันต่อ
ให้มัน ให้นำพานทองมารองเลือด จากทรวงอก ของอีแกว และให้มาลดล่างม้าจะกลับกลายร่าง
มึงเขียนจริงเหรอ มึงเขียนจริงเหรอ
ไอ้เปียกูขอโทษกูก็เขียนตามนั้นแหละ
ตายซะได้ก็ดี
เคืองใช่ไหมที่ไม่ขับรถให้นะ
สงสารมันให้มันหลับ
ขับให้แต่ไม่ทันใจฮะ
มันช้าเราต้องขับเอง
อืม
โอ้ทุกวันนี้ถ้าลองผมได้ขับเนี่ยผมควบไม่ต่างจากม้าหรอก ไวผมไว
กี่โมง
ขับรถเร็ว
ฮะ
กี่โมง
ประชุมเพลิงพ่อมึงเหรอ
มึงขับรถจากนู่นมางานกี่โมงเนี่ยพอกูถามก็ด่าพ่อกู
อ๋อ
แล้ว
แป๊บเดียว
ใส่แว่นทำไมเนี่ย แล้วลิเกที่ไหนมาใส่แว่น
ไม่ใช่ผมฉันอายุเยอะแล้วพี่คะแล้วเป็นคนสายตาเอียง
ไม่ได้เลยอ่ะ
จริงๆ
มันเสียบุคลิกถอดออก
เฮ้ยเฮ้ย
ใส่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  อุ้ยมึงเอียงหนักแล้วเนี่ย
เอียงมาก
โอ้เอียงเยอะ
ไม่ได้เลยเหรอ
ก็สองร้อยกว่า
โอ้โหสองร้อยกว่า
ใช่
แว่นสวยเฮ้ย
เฮ้ย
ใส่ไว้
ตาเอียง
เป็นน้ำในหูไม่เท่ากันเปล่า
สายตาเอียง
ขนาดนั้นเลย
สายตากูเอียงเออ
เออ
ยังไม่ได้ถอด มึงแกล้งแล้วเนี่ยมึงแกล้งแล้ว
เอียงสองข้างเลย
ให้ไปนำพานทองที่เขาสามร้อยเยือก
มาลอง เลย
ยอด
โอ้โห
สามร้อยยอด
มาลองได้จากทรงอกเมียน้อยและให้มารดร่างของ
น้อย
ม้าขาวจะกลับกลายร่างมาเป็นคนเหมือนเดิม
อือ
เอแล้ว พานทองเขาสามยอด พานทองอยู่ที่ไหนเนี่ย
ชลบุรี
พานทองนี่อยู่ชลบุรี เอาดีๆนะมันอำเภอพานทองจริงๆอ่ะ
นึกดีๆจะได้ช่วยพระพี่นางรัญญา
ผาทองจริงๆอะนะ
อ่า
มีอีกที่หนึ่ง
ที่ไหน
ดูไบ
พานทองอะไรอยู่ดูไบ
โอ้โห อ้าว มึงไม่รู้จักไงพานทองแท้อะ เนี่ยเขายังรู้จักเลยแถวหน้าเนี่ย เขาบินกลับไปแล้วใช่ปะเออแว่วๆว่าติด เฮ้ยเฮ้ย
ไปแล้วเดี๋ยวค่อยล้างตูด
สาบานเอาไงไปครับ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
เอาไง ไปไหนไป
ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้ได้ยังไง
ไปหาพานทอง
ตัว